ที่รัก ฉันต้องไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวมันจะสาย
คุณแกล้งโทรไปบอกที่ทำงานไม่ได้เหรอว่าคุณป่วยอ่ะ เราสองคนจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันไง
ที่รัก ฉันก็อยากจะอยู่กับคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันต้องไปทำงานจริงๆอะ คือว่าที่บริษัทเนี่ยเขามีประชุมด่วน งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ผู้หญิงขี้โกหกเว้ย หัวหน้าคุณบอกกับผมแล้ว ว่าคุณลาออกจากงานเดือนที่แล้วแล้วคุณจะไปไหน เอ้า หายไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ยังอยู่นี่ไง โถ่ย เนี่ยเหรองานของคุณอะ คุณมันก็แค่ผู้หญิงไม่รู้จักพอ จับได้สักทีนะตั๊ก มึงรู้ป่ะว่าผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนแล้วอะ ขอโทษนะครับคือผมจำผิดคน
กูรู้ว่าเธอมีแฟน แต่ กูนี่แหละผัว
ทำไมคนสมัยนี้ถึงกล้านอกใจ แต่ไม่กล้าบอกกันตรงๆด้วยวะ นี่ผมไม่ดีตรงไหนอะตั๊ก
ตรงนี้เลยค่ะ มีใครสนใจที่จะหารายได้เสริมไหมคะพี่คะ สนใจไหมคะพี่
สนใจครับ
ไฟ
ตั๊ก นี่คืองานของคุณเหรอผมนึกว่าคุณจะ
ขอโทษนะ ที่ฉันไม่ได้บอกคุณอะ คือว่าฉันเนี่ยโดนไล่ออกจากที่ทำงาน แล้วเงินเก็บฉันก็ไม่เหลือเลยสักบาท ฉันอายที่ตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงไม่มีอนาคต ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะทิ้งฉันไปอะ
ไม่ใช่คือผมนึกว่า คุณจะนอกใจผมอะ
ฮะ
เย้คุณไม่ได้นอกใจผมก็ดีแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณไม่รังเกียจเหรอ ที่ฉันเป็นแค่คนแจกใบปลิวอะ
ไม่นี่จะงานอะไรอ่ะมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกัน ผมดีใจด้วยซ้ำที่คุณยังลุกขึ้นสู้หางานทำต่ออ่ะแต่ต่อไปอ่ะคุณอย่าปิดบังผมอีกนะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ คุณอ่ะออกจากงานได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหรอกผมจัดการได้
ฉันว่ามันไม่ดีหรอก ฉันไม่อยากจะไปรบกวนเงินของคุณอะ อีกอย่างเนี่ยเราก็เป็นแค่แฟนกันเองนะ
แล้วถ้าเป็นเงินของสามีล่ะ ยังจะรบกวนอยู่ปะ ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนอ่ะ แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็นไง ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ